เอาละครับก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับก็นี้นะครับเรากลับมาในเกม Minecraft อีกเช่นเคยเราวันนี้เราก็มาอยู่กับไอเกต
เย้
GH กับไอซี
เฮ้ย
Channel นั่นเอง
เอ้ยอะไรอะไรอะบูลลี่เหรอ
เราวันนี้นะครับแล้วก็อยู่กันใน map Shuffle ParKour กันนั่นเอง
ปลากลัว
ซึ่ง map ParKour นี้เนี่ยเขาจะมีเลเวลทั้งหมด 250เลเวลแล้วทุกคน ถ้าเราไปเล่นเนี่ยคือแบบว่าเราจะแข่งกันนะทุกคนนั่นแหละ ก็คือว่าผมกับบอยเนี่ยจะแข่งกันเล่น parkour ในทั้งหมด 250 stage ก็คือว่าถ้าเราผ่าน stage ไหนเนี่ยคือเขาจะสุ่มไป stage อื่นนะบอยเข้าใจไหมคือจะสุ่มไปหมดที่เราเห็นหมดนี่เลย
อ่ะ
แล้วก็ข้างหลังนี่จะเป็นโหมดใครอยากแบบจะอยากให้ชนะแบบไหน ระหว่าง 5 นาที สมมติฮะเขาจับเวลา 5 นาทีผมผ่านไปได้ 30 stage แต่บอยอยู่ 25 ก็คือผมชนะ ส่วนนี้คือว่าใครผ่าน 50 เลเวลก่อนคนนั้นก็ชนะ เอา 15 นาทีไหมเออ
เอาสัก 15 เออมึงขึ้นมากูเลย
อ่ะ <laughs> อุ้ยก็เราใจเดียวกันไอ้มาแล้วครับ ซึ่งเรากับบอยเนี่ยจะแยกทางกันนะครับทุกคน <laughs> แยกทางพูดกันสดามาเลยกู
เราคงต้องแยกทางกันแล้วเหรอ
แต่ตอนแรกคือเราจะรวมมันอยู่ ก็คือว่าไอเบ็ดตกปลาเนี่ยคือเราสามารถ skip stage ได้นะบอย
อ้า
แต่ถ้าเรา skip stage เดี๋ยวเราจะเสียแต้มนะแต้มขวามือเราอะนั่นแหละ
อ้า
โอเคไหมแล้วก็พูเนี่ยก็คือเป็นการบวชยอมแพ้คือจบเกม
เออ
แต่ว่าทำไมด่านนี้มันยากจังวะเนี่ย
ไปละ ไปแล้วเจอกัน
เรามีเวลา15 นาทีมันจะไปเร็วกัน โอ้โหผมต้อง skip แล้วป่ะโอเค คือถ้าเราไม่มีแต้มเรา skip มันจะลบหนึ่งเห็นไหมบอย นั่นแหละ
กูไปแล้ว
โอ้โห แต่เมื่อกี้ไม่ไหวจริง ไอ้บอยอ๋อ มันไปสองเลยไม่รู้อะโอ้โห ใครมันกัดเค้กเนี่ยกูตีปากมันเลยมากัดเค้ก
ฮ่าฮ่า
ใครมันกัดเค้ก โอ้โห
กูเนี่ยกัดเค้กไม่ฮ่า
ไอ้บอยอย่ากินเค้กกูจะโดน โอ้โห ถ้าไอ้บอยมาด่านเค้กกูว่ามันหัวเราะมันกูแล้วจะถามว่าใครมันกัดเค้ก อ่ะ มาแล้ว อันนี้เป็นขนแกะน้ำตาล อ้าว เร็วเร็วเร็ว อ่ะ มึงจีอะไร <laughs> มึงนำกูอยู่ มึงก็จีอะไร โอ้โห
กูร่วง
กูมาแต้มลบหนึ่งเพราะมึงเนี่ยด่านแรกเนี่ยมันผ่านแต่เราไม่ผ่าน อันนี้คือเรากากถูกไหม
ใช่มึงกากมึงนุฟ
เฮ้ย โอ้โห แต่คือเลเวลก็หลากหลายมาก เอ้ยแบบด่านเขาหลากหลายมากเลยบอยดูดิ สวยนะ เออ แล้วแบบเราสุ่มเล่นได้ทั้งทุกด่านเลยว่าจะได้ด่านไหนอ่ะ มันอยู่
กูอยากได้ด่านที่มันยากๆว่ะมีเปล่าวะ
โอ้โห ก็ด่านแรกไงมันยังไม่ยากพออีกเหรอ กูไม่ผ่านแต่กู skip มันเนี่ย
กูก็ skip ละกูก็เล่นไม่ได้เหมือนกันด่านที่กูเจอเมื่อกี้
อันนี้ไม่ค่อยยากอะไร โอ้แต่ตอนนี้กูคันตีนถ้าโอ้ขอคันตีนก็ไม่ไหวแล้ว
เอ้ยมึงมีตีได้คันด้วยเหรอ
โอ้ยเอ้าแล้วกูจะมีอะไรกูมีคีบเหรอ กูเป็นงางเงือกเหรอ
มึงเป็นปลาไง
เดี๋ยวไอ้โอเค
อะไรคือมุกเหรอ
ไม่ใช่ กูรอบล็อกมันมา อ่ะ ผ่าน อันนี้ไปซ้ายหรือขวา ขวา เลี้ยวขวา
ไม่บอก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 
ไอ้ อันนี้ไป โอเค ขึ้น โหแล้วไปข้างหน้าเหรอ ใช่เหรอ
อะไรวะด่านนี่ด่านอะไรวะ
อ๋อ ต้องลง อ๋อ ต้องลง โอเค
ทีมรู้ไอทีมรู้เปล่าว่ามันมีด่าน puzzle ด้วย
ไม่รู้ อ่ะ ผ่านแล้ว อันนี้ด่านลาพิส โอ้โหเท่อะผมชอบด่านเขามากเลยแบบคือมันหลากหลายหลากหลาย แล้วก็มันแล้วก็สวย บอยตอนนี้ผ่านแล้วนะ2 ทีเอ้ย เราแต้มเท่ากันโอ้เป็นอะไรครับรถเสียอะไรครับโชว์นี้ไอจามบ่อย เบิ้ลเบิ้ลมา กู8 แต้มแล้วเว้ย
งาน
กูนำมึงแล้วเว้ย ไอ้เกตกูจะต้องชนะมึง
อะไรกูเท่ามึงแล้ว
แต่กูเล่นได้ก่อน กู9แล้วเว้ย บอกเลยเรื่องแข่งผมมาชนะบ่อยๆ
มึงกู
<laughs> ใช่ไหมไอ้กูตก
เฮ้ยมันไม่ได้สู้กับบอสด้วยนี่
เหรอ ระหว่างขัดมือกับชนะผมยอมเลือกชนะดีกว่า
มาดิมาดิมาดิมึงเกาเหรอ
โอเค มา สู้กับบอสไปไงวะได้กล้ามหน้ารัก
ชนะแล้ว
บอสตัวอะไร
มันเป็นซอมบี้ใส่ชุด Netherite
อ๋ออ่ะอันนี้สีแดงมันอันนี้มันดาบเดิมปะวะไอ้บอยโอ๊ยไอ้บอยมันมีวนกลับมาด่านเดิมด้วย
มาหมดด้วยเหรอ
เออกูมาด่านเดิมที่กูไม่ผ่านโอ้โหกูก็ต้อง skip สิวะเพราะกูไม่ผ่านแล้วกูมาเสียแต้ม-1เนี่ยโอ้โห
อ้าว
มันมีโอกาสวนไปด่านซ้ำด้วยอ่ะ โอ้โหแต่ด่านเมื่อกี้ผมยากที่ผมไม่ไหวจริงทุกคนอันนี้กดปุ่มอ่ะเราได้บล็อกมาเขาบอกว่าให้โยนอ๋ออ่ะโยน ต้องโยนไปลงตรงนั้นอ๋อ
โยนไปหรือเปล่าให้กูสอนเปล่า
ทุกคนแล้วผมตกลงมาผมจะทำยังไงอ่ะ เฮ้ยไอ้บอยเดี๋ยวก่อนถ้าคือมันไม่หายอ่ะมันไปไม่ได้โอ้โหแล้ว
ไม่บอกไม่บอก วาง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 
ต้อง skip มันไม่ไหวทุกคนจริงๆไม่งั้นไม่ทันอ้าวแล้วกูวนกลับมาด่านเดิมอีกโอเคอ่ะผ่านแล้วอันนี้มาด่านน้ำแข็งโอ้โหถ้าบางด่านเราแบบดูไม่ดีนี่คือแบบเราจบไปแล้วทุกคนเราเสียถึงแต้มเลย เพราะว่างั้นแบบมันต้องมารอเสียเวลาไง ไอ้ด่านน้ำแข็งนี่ก็ยากเหลือเกินไอ้ โคตรไกลเลยนะ เอออ่ะไกลเลยก็ผ่านมันต้องมีสักด่านแหละมาที่บอลผ่านมาได้ไม่ใช่
เอ้า
skip นั่นไง
เอ๊ะทำไมกูผ่านแล้วมันไม่นับให้กูโอเค
มันเอาละตอนนี้ผ่านแล้ว10 นาทีเอ้ยเหลืออีก10 นาทีผมเพิ่ง12ไอ้บอลไป18แล้วว่ะไอ้บอลใช้ skip หน่อยก็ได้ อ่ะ
ยอมแพ้กูซะ
คือไม่ได้แล้ว โอ้โหไอ้บอลมึงได้เล่นด่านน้ำแข็งหรือยังลื่นๆอ่ะ
ยัง
มึงต้องเจอด่านน้ำแข็ง อ่ะผ่านแล้ว อันนี้เป็นโอ้โหบอยมันมีด่านที่แบบว่าเราต้องโดดแบบไปตรงบล็อกทองนั้นให้ได้อะคือแบบบล็อกทองมันจะสูงไปแต่ละที่อ่ะโอ้โหมีงี้ด้วย
ว่า อ๋ออันนั้นกูเล่นแล้ว
เออนั่นแหละโคตรกวนตีนอ่ะ อันนี้ถ้าผมลงไปบล็อกคำสั่งผมน่าจะตายหรือว่าต้องลงไปบล็อกคำสั่งวะไม่น่าลงวะ
มัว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 มันบอก
อ๋อไม่ใช่นี่ไงเจอแล้วโอเคมา เราจะไม่ยอมแพ้เขาบอกว่าความแบบอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นยังเหลือเวลาตั้ง10 กว่านาทีเอ้ย9 กว่านาที เราหากี่แต้มบอยดูให้หน่อยเขาไม่ว่างดูอ่ะ
หนึ่งแต้ม
ฮะ
หนึ่งแต้ม
ใช่เหรอ1 แต้มปะอ้าย มีด่านแบบนี้เหรอไอ้ที่เป็นด่านไฟที่โก้สีแดงอะบอยมึงได้เล่นหรือยัง
ยัง
โอ้โห อ้าวโอ้เออแต่ก็ง่ายอยู่ แต่ในความง่ายมันก็ยากอยู่นะเมื่อกี้ทุกคนถ้าเราไม่ฟุกอ่ะโอ้โห
ปั๊บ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 เฮ้ยมันยากจังวะ
ชอบเวลาไอ้บอยแบบพูดยากโอ้ไปว่ามันเรื่องว่าตก
โอ้ ยล่วงอีกแล้ว
ไว้อ่ะไป โอเคมา18แล้วเว้ยอันนี้ด่าน Nether เล่นไปยังวะยัง
แล้วมันยากมากเลยที่
มึงเล่นด่านอะไร
ไม่บอก
อ้าวไอ้นี่ มาอันนี้สีดำ ดำขาวบอยได้เล่นด่านดำขาวหรือยัง
โหด่าโปรดกูเลยยังไม่ได้เล่นเลย
ไอ้โบดแต่ไม่ได้เล่น อ่ะผ่าน อันนี้เป็นอันนี้โอ้ยบอยมึงหันมาข้างบนดิมึงเห็นไหมตัวกูสีเขียวอะ
อ้าว ใช่ของกูก็เขียว
เราอยู่ข้างๆกัน มาเหลือเวลาประมาณ8 นาทีทุกคน อันนี้เป็นเราต้องโดดขึ้นตรงนี้แล้วก็ไปข้างหน้า อ่ะ อันนี้ผมจะใช้แบบไม่ใช่ใช้กูแบบจริงจังแล้วผมจะไม่ยอมแพ้ เฮ้ยเราเกือบนำมาแล้วทุกคนอีก2 เต็มสู้ๆเลย มันต้องมี
ใช่เปล่า
สักด่านสิมันที่มันต้องกด skip อันนี้ด่านแดงกับฟ้ามันเราต้องข้ามไปทางฟ้าทุกคนหัวใช่
จริงกูกด skip ไปสองด่านแล้วมึงรู้ป่ะ
<laughs> กูใช้ skip ไป3 ด่านมั้งเฮ้ย24แล้วได้แล้ว
โอ้ยอันนี้ยากว่ะ
ไอ้ผมพลาดเดี๋ยวก่อนขึ้นไม่
โอ้ยล่วงเก่งจังเลย
สมหน้าลูกไปมึงอ่ะ กูนำมาแล้วเว้ย เย้ อันนี้มาด่านเดิมมั้วะเออนี่ด่านเดิมผมแล้วไม่อยู่ ไอ้ถ้าด่านเดิมแล้วก็ easy เฮ้ย อ่ะมาอันนี้เหยียบไม่ง่ายเลยโอเคบอยมันมีด่านให้ฟรีได้แบบที่แบบเหยียบบล็อกทองโง่ๆเลยอ่ะนั่นแหละคือด่านฟรี ไอ้
ปุ๊บปุ๊บ
โอ้โห ด่านนี้ก็แบบบล็อกมันจะค่อยมาทุกคนเราต้องรอแค่แบบกระจกมันแบบมันสร้างเต็มก่อนอ่ะถ้ามันไม่เต็มมันจะไปไม่ได้
ระวังนะระวังนะ ระวังเสียนี่นะเสียคะแนนนะ
ไอ้บอยโอ้โหผมมาติดด่านนี้นะถ้าผมใช้ skip ผมจะแบบผมจะช้ากว่ามัน เราต้องไปโดดตรงบันไดโอเคนี่ไง อันนี้เร็วๆๆกูไม่ชมด่านแล้วกูเอาชนะอย่างเดียวตอนนี้
อยากชนะขนาดนั้นเลยอ่ะ
เราเล่นเพื่อชนะ
อะไรที่รู้ว่าถึงที่
What your heart
รู้ว่าแพ้นะ
ดูที่หัวใจของคุณทำไมถึงเขาบอกให้ดูที่หัวใจของเราที่หัวใจของเรามีอะไรก็ไม่มีอะไรนี่ แล้วนายเอาไว้แล้วดูที่หัวใจเราทำไมเนี่ยไอ้คนสร้างแมป
เออล่วงไอ้หนามมะม่วงนี่ยากเหรอวะมันหลอกกูอะ
ยังด่านม่วงไม่เล่นมากูมาด่านสีทองอันนี้กดปุ่ม กดไปเลยบล็อกถูกวางแล้วอ๋อก็คือกดให้บล็อกวางทุกคนมันจะมีหลายที่เรากด คือต้องอ๋อ ก็กดตามนี้อ่ะกดอีกบล็อกถูกวางแล้วมีปุ่มอีกไหมเขาบอกว่าให้กด3 ปุ่มโอเคเรากดครบ3ปุ่มแล้ว
โอ้ยมันยากอ่ะ
นี่แล้วก็ผ่าน อ่ะตอนนี้ผมโอ้โหยังไม่นับมาดิ <laughs> ตัวเองอ่อนให้เขาหน่อยได้ไหมอ่ะ
อ่อนเกิน
หมายถึงมึงอ่อนหรือกูอ่อน
มึงอ่ะ
<laughs> อันนี้ไปด่านทะเลทราย สีเหลือง อ่ะอันนี้ผมเดินบนบอกว่าเนี่ย เหลือประมาณจะเหลือ 5 ทีแล้วบอย
ปั๊บปั๊บ
เร็วเร็วเร็ว
โอ้ยด่านน้ำแข็งเหรอ
เราน่าจะเอา50 stage ทุกคน เพราะ15 ทีมันก็พอกับ50 stage เลยตอนแรกหรือว่า50 stage มันจะจบเร็วไงแต่มันไม่เร็วเลยตอนนี้ลิ้นกูรัวมากเลยเนี่ย
ไม่เลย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 
อันนี้ไปไงอ่ะ คือเราอ๋อต้องโดดขึ้นตรงนี้ นี่ไง
ไปแล้วนะจ๊ะ
กด shift ว่าแบบมันหลากหลายดีไหมแบบว่าแบบ มันดูแบบด่านเยอะแล้วแบบสร้างสวยนะบอยว่าไหมอันนี้เวลฟรี
ใช่มันดูแบบสร้างสรรค์เนี่ย
อันนี้มาเวลเดิมอีกแล้วอันนี้ผมรู้ trick มาแล้ว
กูสุ่มได้แต่เดิมๆเว้ย
<laughs> อันนี้มาด่านเดิมเหมือนแบบเขาไม่รู้ว่าเขากลัวแบบเราไปด่านพาเราไปด่านยากมาเขาเลยให้เราไปด่านง่าย <laughs> เอ้าบอยทำไมกูเหยียบบล็อกทองแล้วมันไม่มาปะเดี๋ยวก่อน อ๋อวาร์ปแล้ววาร์ปแล้วเมื่อกี้มัน bug <laughs> ทำไมเรายังไม่วาร์ป <laughs>
ทำไมเรายังไม่วาร์ป
เพราะว่าเรายังไม่ได้แจกวาร์ป
ป๊อปป๊อป
อ่ะอันนี้มันติดหัว อันนี้ด่านคุกโอ้โห เราบอกก็จะบอกว่าเหมาะสำหรับมึงดีนะ
ใช่ก็รู้ตัวดีดิ
เดี๋ยว เหลือเวลาประมาณ4 นาทีทุกคนมันติดหัวนักหนา skip แม่งเลย อ่ะ
เฮ้ยใช่เปล่า
มัน39แล้ว37เว้ยโอ้โห อันนี้ มันต้องโดดล้อออกมาทุกคน โอ้ยอันนี้ก็ skip เลยอ่ะเอ้าไอ้บอยแล้วมันอันนี้ไปไงบอย
เฮ้ย อะไรวะยังไงวะ
อ๋อกูรู้แล้ว กูรู้แล้ว อ้าวแล้วมันมึงเห็นกูทำไมบอย มาตีมันไม่ได้ไอ้บอยเอาเด็กกูหน่อยดิมึงนำกูแล้วว่า ไม่งั้นเขางอนนะไม่คุยด้วยนะ
เหลือมึง
อ้าวถ้าเธอขอมาเขาไม่รับนะ
เหลือของกูแค่คอยแล้วไปเลย
เฮ้ย ถ้ากูไม่มานี่คือมึงไม่รู้ใช่ไหม
ใช่กูก็ยังงงอยู่
โอ้โห
ขอบคุณนะที่เจอด่านเดียวกัน
เหมื อนกูไม่เปิดทางให้มันเลยไอ้บอยมันไม่47ไอ้41แล้วเนี่ยแล้วผมอยู่37จะเหลือเวลาอีก3 นาทีแล้วเร็วเร็วเข้าเร็วเข้าอ่ะคือต้นไม้ เรียบร้อย38แล้วเว้ย อันนี้ด่าอะไรวะ อันนี้ต้องกดปุ่มเพื่ออะไรเพื่อให้ไฟมันขึ้น แล้วผมจะกดปุ่มทำไมวะ หรือว่าเขาให้เรากดปุ่มเฉยๆ
เฮ้ยอันนี้ยากว่ะทิปเลย
น่าใช่ <laughs> มัน skip อันนี้ไม่ได้ฟรีมา40แล้วเว้ยอันนี้ก็ด่านง่าย อ่ะ บอย
ว่า
กูได้ด่านแรกที่กูไม่ผ่านมา3 รอบแล้วแล้วกูเสียไอ้ด่านนั้นมา3 รอบแล้ว
เนี่ยรอบต่อไปที่มึงเอาเสีย
แล้วกูเสียไปแล้วไง โอ้โห อันนี้อะไรเนี่ย doctor office ออฟฟิศด็อกเตอร์ออฟฟิศอันนี้ต้องไป ไงวะนี่คือ stadium จะทำให้คุณติดไม่อ๋อนี่ไง ติดตรงนี้เหรออ๋อ
ไปละ
อ่ะเราต้องมาตรงกล่องตรงนี้ผมงงตั้งนาน
ไปด่านคุกว่ะที่ด่านคุกด่านบ้านเกิดกู
เดี๋ยวมึงเก่งปลากลัวเหรอวะกูอยากรู้
ไม่
อันนี้ผมไม่ได้อ่านป้ายทุกคนคือผมอยากชนะมันไม่ตอนนี้เดี๋ยวน้องบอกพี่ไว้โฟกัส map อันนี้
ไม่ได้ส่งไม่ได้ดูแมปเลยอยากจะชนะอย่างเดียวเลย
อ่ะกดรีเวอร์เปิดไฟ อันนี้บล็อกทอง เอ๊ะ หรือว่าเราต้องอ่านวะต้องไปไหน นี่ไงปุ่ม กดปุ่มบล็อกทองมาอ๋อโอเค อันนี้ด่าน Nether ขึ้นบันได โอ้ยเวียนหัวคือแบบผมหันเมาส์เร็วมากไม่รู้ทุกคนจะเวียนหัวได้หรือเปล่านะ <laughs> บอยมึงหันเมาส์เร็วไหม
โอ้ยากว่ะ ค่อนข้าง
<laughs> โอเค
อ๋อ ด่านที่เคยผ่านก็ไม่ผ่านแล้วเพราะว่าปวดมือไม่ปวดนิ้ว
<laughs> ทำไมกูไม่ปวดอยู่คนเดียววะเหลือเวลาเหลือที่แล้ว โอ้โหแล้วด่านนี้ก็โคตรยาก โอ้ยเหลือเวลา1 นาทีแล้ว
ยอมแพ้ไปดิยอมแพ้ไปดิ
ไม่เอา เขาจะไม่ยอมแพ้ โอเคเราจะสู้จนวันสุดท้ายมา4-5แล้ว 4-5แล้ว 4-5แล้ว อันนี้ด่านเค้กที่ผมบอกว่าบอยมาแอบกินหรือเปล่าเราผ่านได้อย่างง่ายดาย
โอ้ ยยากว่ะ ไม่ได้อะไรจะแพ้มันเหรอ
มาด่านหิมะเหลือเวลาอีก30 วิ
โอ้แล้วในด่านที่กูไม่ผ่านโอ้กูด่านที่กูสคริปต์ กูจะผ่านใจ
ไอ้แล้วกูตาย ขึ้นสิมา ขึ้นไอ้กูตาย ไอ้
มึ
บ้า
งนำกูมึงตกใจอะไร
เหลือเวลาอีก10 วิ ไอ้กูตายอีกแล้วกูไม่ผ่านสักทีว่ามันเลิกยังไงไอ้บ้า เสมอเหรอ
บายบาย
โอ้โหเสมอ อ้าวโตชนะสองคน
กูคำนวณให้หมดแล้วจริงๆกูก็ไม่อยากให้มึงเสียหน้าไง
เหรอ คือตอนแรกกูจะผ่านด่านหิมะแล้วเดี๋ยวกูโดนตอนเวลามันเหลือน้อยแล้วกลัวมึงผ่านได้กูถึงไม่ผ่าน
โลกแอนโลก
โอ้โหเป็นไงบ้างบอยสำหรับอะไรนะซันโฟParKourวันนี้250 สตรีของเรา
แต่ไม่ทำไมชื่อหนักชื่อหนักไม่เหมือนเดิมวะ
ไม่ <laughs> รู้จำชื่อไม่ได้แต่ยังมีหลายด่านที่เราไม่ได้เล่นน่ะด่านบอสที่บอยบอกแต่เอาจริงนะผมว่านี่สนุกนะบอยว่าสนุกไหม
ก็สนุกอยู่
มันจะสนุกตรงที่แบบเราไม่แข่งกันนะ <laughs> เราไม่ควรแข่งกันตอนแรกกูนึกว่าเราจะช่วยเหลือกันที่ไหนได้ว่ามันแค่แข่งกัน <laughs> นั่นแหละ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้กันสำหรับ map วันนี้โอ้โห map นี้บอกเลยว่าเหนื่อยมากแล้วก็แบบเอาลุ้นเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน <laughs> แต่ถือว่าเราเสมอกันก็ไม่เป็นไร
สบายมาก easy
<laughs> แย่ easy เดี๋ยวกูถีบเลย
สำหรับคลิปนี้ก็ใช่อย่าลืมกดไลค์ subscribe ช่องผมอยู่ใต้ description ไว้เจอคลิปหน้า bye
บาย